สบายดีสบายดีจ้ะสบายดีบ้างทุกคนนะจ้ะเนาะตอนนี้ก็ยังเหตุงานคือเก่าเนาะแต่ว่าฝนตกเนาะเหมือนอฝนตกฝนตกได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยเนาะคือแบบอากาศเริ่มหนาวเลยวเจ้ากาศเร่มหนาวเนาะเด้อจะใส่เบิรงเด้อจะใส่เบิรงบรรยากาศนี่เนาะนี่คือบรรยากาศนาหารเด้อตอนนี้คือแบบว่าฝนตกนะจ้ะเนาะฝนตก นั่งนั่งงาอยู่คนตตคิดยังคิดบ่ออกพี่น้องเลยว่าบัดเมื่อนี้เช็ดยังกินคิดบ่ออกแว่าก็อยากกินเขาอยอยากกินเขาอยู่ตอนนี้แต่แบบว่ากระทายังอีกประมาณช้องชั่วโมงอีกประมาณ้องชั่วโมงก็ได้เมื่อแล้วก็เลยว่าถ้าแต่ว่าพอบานกาไปซื้อของกินไว้แล้วเจ้าคนซื่อยังแบบว่าคอยบอกไปเพิ่น อยากซื้องางก็ซนะื้อเลยเนาะชิวบาตตอนนี้เหลืองานประมาณสามถุงเนาะเหลืองานประมาณสามถุงกล่องอะชจะบัแจงเน่เด้อพี่น้องพราวาใส่กล่องโทรศัพท์ถ่ายเอาเนาะเด้อใช้เบิ่งบรรยากาศในหัน ีนร้านหาา่านฟ้าคงๆเนาะเรานี่เป็นห่านเคพคนตกเรากับสิเก็บพนตกเรากับสิเก็บเนาะอันนั้นบอบนเหมือแต่ก่อนเป็นห่านเหลาเวยจ้ะเป็นห่านเหลาจะตอนนี้เพิ่งสร้างปีดห่านเหลากับิดได้ปีหนึ่งเลยแล่วพว,พวกบาว่ากำลังฟ้า เรากำลังเก็บาหานกาสำนิจจากบรรยากาศบรรยากาศพ้นตกบรรยากาศอาหารท้นตกเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือให้เบิง้งให้เบิ้งบรรยากาศหอมหอมหารเด้อพี่น้องเด้อกะ คลิปนี้ก็จะขอจบสำนีแล้วเนาะเพราะว่าให้เบิ่งบรรยากาศนใน่หานน่ะนะคลิปนี้อ่าคลิปนี้ก็จะขอจบสำนีแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบใจสําหรับพ่อแม่พี่น้องที่เข่ามาฟังรับชมคลิปเนาะพี่น้องเนาะจะได้กอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเดอ้อไปเลยเดอ้อสบายดีบ๊ายบาย